ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ <laughs> ครับ โอ้ยได้แล้วอาบัต
บอกได้เลยวันนั้นเนี่ยท้องฟ้าของเราจากมืดๆแบบนี้นะจะสว่างไสวประดับประดาไปด้วยนะคะ
เทศกาลหุ่นโคมไฟครั้งที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วขอบคุณไปยังจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ขอกราบขอบคุณครับกับเทศบาลนครนครสวรรค์ครับ
ขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
รวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ขอบคุณ
เราเมื่อคืนนะครับสองวัน
ไม่ใช่ ห้าแปดหก อันนี้เช้าแล้วนะครับจากโรงแรม บี ทู
อืม
แล้วทีนี้วันนี้เราก็จะไปที่เซ็นทรัลไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์
อ๋อ
อันดับแรกไปกิน
อันดับแรกไปกินก่อนอ่าโอเค
ข้าวก่อน ที่ฟู้ดเซ็นเตอร์มั้ง
ก็ต้อง
แล้วทีนี้ก็จะเดินทางด้วย
เพิ่มพลังก่อน
นั่นแหละ
ต้องไปเพิ่มพลังก่อน
แล้วทีนี้ก็จะแบบไปใช้รถแก๊ปในการเดินทางไปห้าง
โอเคดีพ่อเหนื่อยแล้วพ่อไม่อยากขับแล้ว
ก็ ก็แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแก๊ปอยู่ไหน
อ่าโอเคงั้นก็คอยไป รถเราก็จอดไว้นี่นะครับ
ห้าแปดหก จริงๆว่านะถ้าไป
เดี๋ยวก็ ถึงแล้ว ที่เด็กๆอยากมา เอาไปเข้าไปเลยไปกินก่อนใช่ไหม
นี่เรามาได้
เรามาเปิดห้างเลยนะครับ
เรามาเจาะเรามาที่ฟูเตอร์
<laughs> ก็ฟู้ดเลยนะครับ นี่มาเปิดที่ฟู้ดก่อนเลย โอ้ฟู้ดอาหารนครสวรรค์เยอะมาก
สำรวจหนึ่งรอบก่อน
ไปไปหาที่นั่งที่เบาะตรงนู้นก็ได้ไป
สำรวจหนึ่งรอบ
เอาไปดูก่อนใช่ไหม เอ้ยน้องทีสน้องจะไปไหนลูก
ไปฮาร์เบอร์แลนด์
เราไปทำอะไรคะ
ไปเล่น
ไปเล่นเหรอ
ไม้คราฟ
โอ้โห มีไมค์ <laughs> เอาไปเลยถ้าอย่างนั้น
ตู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 
เรายังหาไม่เจอเลยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างบน
โอ้โห ตรงนี้หมีเหรอ นี่ไปกอดหมีหน่อยไหม
ด้วยกระโดดทีวีนั้นมันมีอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ใน
อ๋อ ได้ไหม
สูงขึ้นไหมอ่ะ มันสูงขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> พี่ตินระวังเนาะ
อันนี้นะคะ
เอาข้างไหนอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนใจอีก
เอาพี่ติน เอาเลยลูกอ่ะ
ของคุณลูกค้าทั้งหมดสี่ท่านนะคะ
อินอินนี่ นี่ไงร้านอาหารก็มีอยู่
มีอะไรที่ไหน
น้องน้องปีนง่ายเลยอะ เฮ้ย พี่เดินตัดหน้า
น้องเป็นอะไรคะ ฉีดวัคซีนเหรอ ตรวจตรวจสายตาหรือยังคะ ตรวจสายตาด้านนี้ค่ะ ใส่โทรศัพท์ค่ะ
เอ๊
นี่ตัดไม้อยู่ นี่เดี๋ยวไปตัดไม้กันเล่นไม้ครับไปตัดไม้ก่อน อันนี้มันมีการโมงนิดนึงอ่ะ
เอามาเร็ว เอากระโดดเลยเออ เออ เก่งเก่งเออ เดี๋ยวจะติดใจ โอ้ตัวอ้วนแล้วตัวอ้วน เฮ้ยกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ กลายเป็นตัวอะไรอ่ะ เซเซเซ โอ้คะแนนหมื่นกว่าเลย เยี่ยม นั่นน่ะสิ <laughs> อ่าต้องต่อคิวค่ะต่อคิว อะไรนะ ตินตินอย่าบังน้องอย่าบังน้อง จะเอาเกมนี้ ก็เป็น ยังยังไม่รู้เรื่อง <laughs> กระโดดขึ้นโน้นเลยเหรอ เฮ้ย winner ชนะนี่ อ่า อ๋อกินน้ำไม่ใช่เหรอมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นอีก
เฮ้ยได้ถือ
สนุกไหมครับ <laughs> สนุกแต่โน้น ไปเลย อ้าวน้องลงมา อ่า
นี่เราพี่แกให้มา เล่นเล่นคนละฝั่ง ได้ไหม
เราเดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ ลงสู่ลงใต้
ตอนนี้เราก็เป็นตอนเช้าของอีก ของนครสวรรค์แล้วนะครับ เป็นทริปสุดท้ายของเรา ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวเช้ากันนะครับซึ่งไม่ทราบ
อ่าก่อนออกเดินทาง
ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่ากินอะไรเราไปดูกันเลย
อ่าไป
นี่เหรอมาเช้าเรา
ครับ
ขนมจีบซาลาเปาตรงเนี้ย
ซาลาเปา สั่งกลางได้ใหญ่นะครับ เพราะว่าน่าจะมองจาก ลูกค้า <laughs> ลักษณะลูกค้า ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขับออกมา แล้วไปทางไหนนะ ลอดใต้สะพานขึ้นสะพาน โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้
เหนือสุดแม่ของลังรินเชื่อมสามแผ่นดินแห่งถิ่นล้านนา ดอยตุงคู่เมืองล้ำค่า ยึดมั่นศรัทธาพระยาเมงราย กำเนิดงานศิลป์ยิ่งใหญ่จะรึกเอาไว้ ให้พื้นแผ่นดิน รุ่งเรืองเมืองศิลปิน อยู่คู่แดนดินถิ่นชาติพันธุ์ น้ำเก่าเวียงชัยนารายณ์เหนือสุดแม่สายเชียงรายงามตา วัฒนธรรมล้ำค่าแม่สลองทินชา วัดวาอาราม ดอกเอื้องเบ่งบานบนดอยหมอกลอยที่ภูชีฟ้า น้ำกก กพันสัญญา กลิ่นหอมลอยมา กาแฟดอยจาง น้ำเก่าเวียงชัยนารายณ์เหนือสุดแม่สายเชียงรายงามตา วัฒนธรรมล้ำค่าแม่สลองทินชา วัดวาอาราม ดอกเอื้องเบ่งบานบนดอยหมอกลอยที่ภูชีฟ้า น้ำกกผูกพันสัญญา กลิ่นหอมลอยมา กาแฟดอยจางกลิ่นหอมลอยมา กาแฟดอยจาง